ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในร้าน Dave Chicken กันแล้วนะ ซึ่งเป็นร้านที่ไก่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกเลยแต่อยู่ที่ แอล เอ นี่เดี๋ยวเราลองไปชิมกันว่าเป็นไง ซึ่งในร้านนี้นะเขาได้มีความเผ็ดหลายระดับมากเลย มีทั้ง mild light mild medium hot แล้วก็ Reaper เลยก็คือ Carolina Reaper ซึ่งเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูนี่ดู เรานะต้องจ่ายเงินนะ เอ้ยต้องเซ็นด้วย ครับก็เมื่อกี้นะ เราไปจ่ายตังค์มาแล้วนะสองคนนะยี่สิบห้าเหรียญก็เป็นราคาปกติของที่นี่ก่อนเราจะจ่ายตังค์นะเขาบังคับให้เราเซ็นด้วย เพื่อที่จะรับรองว่าถ้าเราเป็นอะไรแล้วเราจะไม่ฟ้องเขานั่นแหละ
Forty. The Reaper are the uh,
เราได้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ก็รอไม่นานมากเท่าไหร่นะ รอคิวอะนาน แต่รออาหารแค่ประมาณสักสิบนาทีเท่านั้นไม่เกิน ซึ่งเราสั่งไก่มาสองความเผ็ด อย่างแรกก็คือระดับ hot และอันที่สองก็คือระดับ Reaper ทำจากพริก Carolina Reaper นั่นเอง มาดูหน้าตาอาหารกันก่อน เมื่อกี้นะยังไม่ได้กินเลยนะ แต่แค่ขยับไก่นิดนึง มันติดมือ แล้วเผลอมาเลีย ก็เผ็ดนะแต่ก็ เดี๋ยวต้องลองกินดูก่อน ลองเฟรนช์ฟรายก่อนเลยกัน เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายก็ทั่วไปใช้ได้ มา ชิมกันเลยดีกว่า มันจะมีสองแบบนะ มันจะมีแบบนี้เขาเรียกว่า slider คล้ายๆเบอร์เกอร์เป็นชิ้น ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแบบ tender ก็คือเป็นชิ้นเนื้อเป็นสันในนั่นแหละลอง hot ก่อน อร่อยนะ เป็นเบอร์เกอร์ไก่ที่แบบนุ่ม ถามว่าเผ็ดมากไหมอันนี้ก็เผ็ดนะ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมาก แต่ก็ไม่รู้ด้วยคำแรกด้วยกินไปเยอะอาจจะเผ็ดก็ได้แต่เนื้อไก่มันจุยซี่มาก เรามาลองของสำคัญกันเลยดีกว่า แค่นี้ก็เผ็ดแล้วเนี่ย แค่ hot แล้วเนี่ย เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่จะได้ชิมพริก Carolina Reaper นะ หรือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะ ลองชิมดูก่อนเป็นไง กินผิดเรื่องก็เผ็ดทำไมมันหวานด้วย ตอนกัด ตอนกัดนะ แต่ตอนนี้มันก็ ทรมานแหละ ก็ ดูสีนะ ความรู้สึกที่เผ็ดที่สุด เท่าที่เคยลองกินมาเลย ไม่ได้เผ็ดเหมือนพวก ไม่ไหวอ่ะ เดือดมาหมดไม่ไหวแล้ว คือเผ็ดมาก เมื่อกี้ชมพู่ชิมไปนิดนึง
ไม่เอาแล้ว
แค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น
เผ็ดแบบไม่มีเหตุผล
ถึงกับกินต่อแทบไม่ได้เลยเนี่ย กินน้ำหมดไปหลายแก้วแล้วยังไม่หายเผ็ดเลยกินต่อไม่ได้แล้วเนี่ย เผ็ดแบบบ้ามาก
เผ็ดมากไม่ไหวกินได้แค่คนละชิ้นเท่านั้น